สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกแปด วันนี้แจ้ง สอง เรื่องจากธกสครับ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจธกส บี เอ ซี Thailand นะครับ ใครที่ใช้ Facebook ก็สามารถติดตามข่าวสารได้จากเพจธกส บี เอ ซี Thailand นะครับ ข่าวที่หนึ่งครับ ธกสออกมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร หรือลูกค้าธนาคารผู้ประสบภัยธรรมชาติ หรือภัยพิบัติ โดยเฉพาะตอนนี้ก็คือภาคใต้นะครับ ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ถ้าพื้นที่ใดจังหวัดประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัตินะครับ ธนาคารธกสก็มีสินเชื่อ โครงการที่หนึ่งครับ โครงการสินเชื่อเพื่อค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน วงเงินกู้สูงสุดไม่เกินรายละ ห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนนะครับ เดือนที่เจ็ดเป็นต้นไปจ่ายดอกเบี้ย เอ็ม เอ็ม อาร์ นะ ระยะเวลาขอสินเชื่อจนถึงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเก้า นะครับ อันนี้โครงการที่หนึ่งนะครับ โครงการที่สอง โครงการสินเชื่อเพื่อเพิ่มโครงการสินเชื่อเพิ่มและพัฒนาคุณภาพชีวิต วงเงินสูงสุดกู้ได้ไม่เกินรายละ ห้าแสน บาท อัตราดอกเบี้ย เอ็ม เอ็ม อาร์ ลบสอง นะครับ ระยะเวลาขอขอสินเชื่อตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ ดอกเบี้ย เอ็ม เอ็ม อาร์ ปัจจุบันเท่ากับ หกจุดหกสองห้า นะครับ ตามประกาศณวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ ถ้าดอกเบี้ย เอ็ม เอ็ม อาร์ ลบสอง ก็ราวๆ สี่จุดหกสองห้า นะครับ สำหรับสินเชื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตรายละไม่เกิน ห้าแสน นะครับ ก็กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ รายละเอียดติดต่อได้ที่ธกสในพื้นที่นะครับ พื้นที่ใดที่ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติ โดยเฉพาะภาคใต้ขณะนี้น้ำท่วม ติดต่อสินเชื่อนี้ได้ที่ธนาคารธกสใกล้บ้านนะครับ ข่าวที่สองครับ จากเพจธกส บี เอ ซี Thailand นะครับ วันนี้ขึ้นข่าวว่า Longevity Economy เขาบอกว่าผู้สูงวัยไม่ใช่ภาระแต่คือพลัง เพราะการเรียนรู้ไม่มีวันหมดอายุ และเทคโนโลยีพร้อมอยู่เคียงข้างเสมอ ผู้สูงวัยในยุคนี้มีเวลามีค่ามากขึ้น และต้องใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ เอกเทคจึงเป็นเอทเอกเทคจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาเชื่อมโยงกับโลกยุคใหม่ได้อย่างมั่นใจ และมีศักยภาพในการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ขอบคุณรูปภาพต่อไปนี้ที่ธกสเขาโพสต์ข่าวทางเพจธกส บี ซี Thailand นะครับเขาบอกว่าแก่แล้วไงเก่งเทคโนได้ เพราะการเรียนรู้ไม่มีวันหมดอายุ และเทคโนโลยีพร้อมอยู่เคียงข้างเสมอ โลกก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย เป็นโอกาสทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ เรียกว่า Longevity Economy หรือเศรษฐกิจอายุวัฒน์ โดยมีเทคโนโลยีเพื่อผู้สูงวัยหรือ เอทเทค นะครับ เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ สาระความรู้ที่สำคัญเกี่ยวกับ เอกเทคนะครับ ครอบคลุมหลายมิติทั้งด้านสุขภาพ ความปลอดภัยการใช้ชีวิตประจำวันและการเชื่อมโยงสังคม ก็มีด้านการแพทย์เฉพาะบุคคล ใช้ข้อมูลพันธุกรรมร่วมกับ เอ ไอ เพื่อวิเคราะห์และออกแบบการรักษาที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคล เกษตรกรรมอัจฉริยะ ใช้เซ็นเซอร์หรือชีววิทยาสังเคราะห์เพื่อผลิตอาหาร ที่ปลอดภัยและมีคุณภาพสูง นวัตกรรมอาหารและวัสดุชีวภาพ เช่นเนื้อสัตว์จากห้องแลบ วัคซีนชนิดใหม่ หนังเทียมจากเห็ด หรือเสื้อผ้าจากใยแมงมุมสังเคราะห์ ถ้าคุณมีไอเดียธกสช่วยได้ ก็มีสินเชื่อเทคโนโลยีและเครื่องจักรกลการเกษตร Smart Tech การกู้เงินเพื่อเป็นค่าลงทุนเพื่อชำระหนี้สินเดิม หรือกู้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียน และก็ยังมีสินเชื่อเกษตรวิวัฒน์ เพื่อประกอบอาชีพเกษตรกรรม หรืออาชีพที่เกี่ยวเนื่องเกษตรกรรม หรือธุรกิจเกษตรก่อนและหลัง เกษียณอายุ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวที่ เพจธกส บี เอ ซี Thailand เขาขึ้นข่าววันนี้ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ก็นำมาอ่าน เรื่องราวเหล่านี้เกี่ยวกับ เทคโนโลยีให้ผู้สูงอายุและเกษตรกรฟังครับ ก็มีประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ